คลิปนี้นะฮะก็คือวิธีจบหลังกล้องด้วยกล้อง Sony A7 Mark IV อันนี้มีคนถามผมเข้ามานะฮะว่าเวลาที่ถ่ายภาพนิ่งเนี่ยผม setting กล้องยังไง และทำยังไงมันถึงได้ดูแล้วเฮ้ยมันเหมือนจะเอาภาพ JPEG ไปใช้ได้เลยโดยไม่ต้องแต่ง เอาเข้าจริงๆนะฮะคือกล้อง Sony A7 Mark IV เนี่ยมันมีสิ่งสิ่งหนึ่งเพิ่มเข้ามาแทนของเก่า สิ่งนั้นคือ Creative Look ของเก่าเนี่ยเขาจะเรียก Creative Style ของใหม่เนี่ยคือ Creative Look แล้ว Creative Look เนี่ยที่ให้มาเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะจบหลังกล้อง หรือพูดง่ายๆว่าเอา JPEG เนี่ยไปใช้งานได้เลย Skin Tone สวย ผมเคยให้นางแบบลองดูหลังกล้องแล้วเขาให้เลือกรูปนางแบบเนี่ยสองสามคนแล้วบอกผมว่าเฮ้ยหลังกล้องพี่นี่มันใช้ได้แล้วนะ ไม่ต้องแต่งแล้วนะ ส่ง JPEG ให้หนูได้เลย เป็นแบบนั้นนะฮะ เพราะงั้นผมเลยคิดว่าเอ้ย Creative Look ของกล้อง Sony A7 Mark IV เนี่ยไม่ธรรมดาดังนั้นเดี๋ยวผมจะมาสอน setting ว่าอ่ะถ้าอยากจะจบหลังกล้องและใช้ไฟล์ JPEG เนี่ยไปแต่งต่อก็ได้หรือไม่แต่งเลยก็ได้ setting มันทำยังไง ผมจะสอนตั้งแต่การเซตตั้งแต่แรกเลยนะฮะ เริ่มต้นเลยนะครับก็คือเราก็บิดไปที่โหมดภาพนิ่ง โหมดภาพนิ่งอันนี้นะ แล้วก็เลือกโหมดข้างบนเป็นโหมด M ผมก็เลือกโหมด M มาไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เลนส์ที่ใช้ผมใช้เลนส์ FE 35 f 1.4 GM เดี๋ยวผมจะ setting ให้ดูนะครับ อย่างแรกนะครับ เราเปิด setting ออกมาดูนะฮะ setting ไอ้เรื่องของ Creative Look ให้จบก่อนนะฮะ เรากดปุ่ม FN เข้าไปนะครับ แล้วเราจะเจอไอ้ที่เรียกว่าเนี่ยฮะ Creative Look ST นี่คือ Standard นะฮะ คุณกดเข้าไปปุ๊บมันจะมีให้เลือก มี Portrait มี Neutral มี Vivid แล้วแต่เลยนะว่าคุณอยากจะใช้อะไรนะฮะ แต่ตัวผมเองเนี่ยผมใช้จบหลังกล้องเนี่ยอยู่ 2 ตัวก็คือ Standard กับ Portrait ซึ่งวันนี้ผมจะเลือก Portrait ให้ดู กด Portrait เข้าไปปุ๊บเรียบร้อย ถ้าใครอยากจะเซตอะไรเพิ่มนะฮะ มันสามารถจะกดขวาเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วไป set contrast เพิ่ม set highlight ลง Shadow พวกนี้จะช่วยให้คุณจบหลังกล้องได้ง่ายเข้าไปอีกนะฮะ แต่ว่าเบื้องต้นผมยังไม่เซตอะไรเพิ่มเติมนะฮะ เป็น Creative Look แบบ PT หรือ Portrait ถัดไปในการถ่ายในที่แสงที่มันเป็นแบบนี้นะฮะ ผมจะเลือก White Balance เป็นแบบ Daylight ผมกดปุ่ม C1 เข้าไปอย่างนี้นะฮะปึ๊บ เรียบร้อยแล้วนะฮะ มันก็จะมี White Balance ให้เลือก โดย Default มันจะเลือกเป็น Auto ผมไม่เอา ผมเลือก Daylight เพราะว่าเราใช้แสงธรรมชาติในการถ่าย ถัดไป ISO เลือกเป็น ISO 100 นะครับ ผมกด ISO ปุ๊บเลือก 100 ค่า F ผมก็บิดนะฮะ เลือกเป็น F กว้างสุดของเลนส์ตัวนี้ก็คือ f 1.4 และค่าสุดท้ายที่จะใช้ก็คือค่า speed shutter ถ้าสมมุติว่าใครแบบเจอภาพสว่างขนาดนี้นะฮะ เราก็เลื่อน speed shutter ขึ้นให้มันเร็วขึ้น จนได้ความสว่างที่พอดี โดยเราก็ดูจากหลังจอ แต่ถ้าเกิดใครเจอภาพที่มืดขนาดนี้เราก็ลด speed shutter ลงนะให้ได้ความสว่างที่พอดี หลักๆ ง่ายๆ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายซีนิน ตอนนี้เราอยู่กับคุณซีนิน นี่ โอเค เราก็จะมาลองจบหลังกล้องดูนะฮะวิธีจะจบหลังกล้องเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะต้องคำนึงก็คือแสงจะต้องไม่สว่างเวอร์ตอนนี้ที่ที่สินนินนั่งอยู่นะฮะก็คือแสงมันสว่างแวบเข้ามาขนาดนี้นะครับอ่ะลอง pan ไปดูครับมันสว่างแวบเข้ามาขนาดนี้เลยนะอันเนี้ยถ้าคุณหวังว่าจะจบหลังกล้องด้วย JPEG ตรงนี้มันจะไม่ค่อยสวยเพราะฉะนั้นผมจะไม่เลือก location นี้ผมจะเปลี่ยนที่ให้แสงมัน soft มากกว่านี้ไปสีนินเรามาตรงนี้ดีกว่าสีนินมาอยู่หลังตู้หนังสือตรงนี้นะฮะเป็นจุดที่ผมคิดว่ามันน่าจะจบได้เพราะว่าแสงจะ soft พอเขาเข้าที่ปั๊บผมก็ปรับแสงให้พอดีพอดีด้วยการลด speed shutter ลงค่า F ก็ยังเท่าเดิมค่า ISO ยังเท่าเดิมแต่ค่า speed shutter ลดให้ได้ความสว่างพอดีแล้วผมก็ถ่าย เยี่ยม อะไรประมาณนั้น เนี่ยครับอันเนี้ยก็คือง่ายๆของการจบหลังกล้องนะฮะแต่ถ้าใครอยากเห็น Creative Look อีกตัวหนึ่งที่เป็น Standard ที่ผมใช้เดี๋ยวผมเลือกให้ดูผมกดเป็น Standard ปุ๊บ มาซินินเอาตรงนี้แหละเนี่ยครับจุดที่คุณจะจบหลังกล้องได้ก็คือจุดที่แสงมันไม่วาร์ปอันนี้ก็คือ Tip and Trick อันนี้เป็น Creative Look แบบ Standard ดีมาก ลักษณะก็คือสีนินก็จะหันหน้ารับแสงทางนี้นะฮะเพราะว่าแสงเขาเข้าทางนี้นะครับเนี่ยมันก็ทำให้คุณจบหลังกล้องได้ เพราะว่าคุณดูแสงให้พอดีพอดีให้มันไม่ล้นไม่อะไร ส่วนแสงด้านหลังที่ขาวๆนี่ผมปล่อยทิ้งเลยเดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยน Creative Look นะฮะลองเลือกอีกตัวหนึ่งเป็นแบบ Portrait นั่นแหละแต่ผมจะลดไฮไลท์ลง นี่ครับลดไฮไลท์-9เลยมาดูกัน Portrait ลบไฮไลท์-9ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บแล้วถ้าคุณอยากได้ความฟิล์มมากขึ้นนะฮะ Portrait ลด Shadow เป็น Portrait ที่ลด Shadow ลงอ่ะนี่ผมจะลดให้มันแบบดำจมประมาณนี้เลยอ่ะมา ปึ๊บเห็นไหมดำจะจมเลย นี่ฮะมันก็จะมีความฟิล์ม มากขึ้นก็คือดำจมหรือคุณอยากจะให้มันแบบใสๆ เป็น Portrait แบบเพิ่ม Shadow เต็มเบอร์ ปึ๊บสว่างใสแบบนี้เลย อ่ะมาปึ๊บนี่อีก feel หนึ่ง เพิ่ม Shadow แบบเต็มเบอร์เลยฮะ เห็นไหมฮะมัน control ได้ขนาดนี้ หรือว่าคุณอยากได้อีกสไตล์หนึ่งก็คือปึ๊บเป็น Portrait ที่ลด Shadow แต่ fade ดูนะคุณดูนะ Portrait ที่ลด Shadow แต่ fade ผมลด Shadow ก่อนนะปึ๊บ Shadow ให้มันดำจมแล้วก็เลือก fade 1อัน2อันมันจะได้ความดำจมที่ fade นะครับแบบฟิล์ม fade นี่ แบบนี้เลย เห็นไหม เยี่ยมมาก หรือว่าคุณจะเพิ่ม contrast เข้าไปด้วยก็ได้ เติมเข้าไปนะ แต่ผมว่าผมจะให้มัน shadow จมแล้ว contrast ขึ้นนิดนึงแล้วกันเพื่อความฟิล์มแล้วก็ fade หน่อยนะ ออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้แล้วแต่สไตล์ภาพที่คุณอยากได้เลย แต่มันสามารถจะทำให้คุณจบหลังกล้องได้ และคุณดู skin นี่สิ skin มันสวยมากเลยนะ ผมว่า Sony develop skin ออกมาได้ดีมาก ตัว A7 Mark IV เนี่ย โอเค แล้วถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะเคลียร์ให้หมดเลยไอ้ที่เซตเมื่อกี้นะฮะ วิธีทำอย่างนี้ฮะ กด FN เลือก Portrait กดขวาเข้าไปนะฮะ แล้วคุณกดปุ่ม C4 หรือรูปถังขยะนะฮะ มันจะเป็นการรีเซ็ตทุกอย่างปุ๊บ แล้วกด Enter ปั๊บ เรียบร้อย ทุกอย่างจะเคลียร์ออกมาเหมือนเดิมนะฮะ และคราวนี้คุณก็ได้สไตล์แบบเดิมปุ๊บ ตามนี้เลยครับ อันนี้ก็คือวิธีที่ผมใช้ในการที่จะถ่ายรูปแล้วก็จบหลังกล้องที่ไปรีวิวกล้อง Sony A7 Mark IV ตอนนั้น Lightroom เปิดไฟล์ RAW ไม่ได้ ผมก็เลยเอา JPEG เนี่ยมาแต่งนิดหน่อย ตอนนั้นผมเลือกเป็นแบบ Standard ด้วย JPEG ที่ได้เนี่ยสีสวยอยู่แล้ว skin สวยอยู่แล้ว เอาไปต่อยอดแบบนี้ได้ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้สามารถมาสนับสนุนได้ที่ www.ilovetogo.com/shop นะฮะ หรือใครสะดวก Shopee Lazada ก็เข้าไป search ชื่อร้าน iLoveToGo เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ